จัดให้ตามคำขอของบ้านคิวรี่นะคะ กับเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหน เป็นเวอร์ชั่นแบบสั้นๆนะ แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่วันแรกเจอ แต่เรามีเวลาเพียงเท่านี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรให้โดนใจของเธอ หากเธอ ไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆ ก็อยากจะบอกสั้นๆ ว่าฉันนั้นรักเธอ บ๊ายบาย
ขอขอกล้องนี้บ้างขอกล้องนี้บ้าง เอาหน้าดุหน้าดุ เอ้ยชอบอ่ะ ยิ้ม เสียใจ โกรธ ร้องไห้ ดีใจที่สุดในโลก